Yes สวัสดีค่ะ พบกับช่องมุกกี้นะคะ วันนี้นะคะมุกกี้นะคะจะพามาชมดอกกุหลาบเสียนแสนสวยนะคะ ที่เมืองเซวาสโตโปนะคะ ที่มีทั่วทั้งเมืองเลยนะคะ อันนี้เป็นดอกกุหลาบที่ขึ้นตามธรรมชาตินะคะ ไม่ได้มีสารเคมี ไม่ได้พ่นสารเคมีนะคะ มันโตตามธรรมชาตินะคะ เดี๋ยวเพื่อนๆลองดูนะคะ ว่าดอกใหญ่ขนาดไหนนะคะ แล้วมันมีดอกเยอะขนาดไหนนะคะ เดี๋ยวถ่ายให้ดูนะคะ คือต้นจะขึ้นอยู่รอบรั้วแบบนี้นะคะ โอ้โห เห็นไหมคะ สวยมากนะคะ จะขึ้น ขึ้น ขึ้นตามธรรมชาติตลอดแนว ตลอดแนวรั้วเลยนะคะ ดอกใหญ่มากนะคะ เดี๋ยวมุกทำให้ดูว่าดอก อ่า ดอกหนึ่งประมาณเกือบหนึ่งฝ่ามือนะคะ นี่นะคะ อ่า จะขึ้นเป็นแนวรั้วแบบนี้นะคะ ทั่วทั้งเมืองเลยนะโอเค นี่เห็นไหมคะ ตลอดแนวเลยนะคะ สวยมากนะคะ ถ้าพี่ๆเพื่อนๆนะคะ สนใจจะย้ายประเทศก็ลองมาอยู่ด้วยกันได้นะคะ ที่เซวาสโตโป โอ้ยดอกกุหลาบนะคะ สวยมาก สวยมากนะคะ เดี๋ยวขอถ่ายรูปด้วยนิดนึง สวยมากนะคะ เห็นไหมคะ จะขึ้น ขึ้นตามแนวรั้วนี่นะคะ ตลอดแนวรั้วเลยนะคะ ที่เราเดินมา เห็นไหมคะ ด้านล่างก็มีนะคะ แล้วก็คือ อ๋อ มันจะสวยๆอย่างนี้นะคะ อยู่ อยู่แบบนี้ทั่วทั้งเมืองเลยนะคะ เห็นไหมคะ นึกถึงตอนเด็กๆนะคะ เอาดอกกุหลาบมาทำนะคะ เป็น ไอศครีมอะไรแบบนี้นะคะ ใส่ในวันเย็นนะคะ ตัวนี้จะเป็นแนวรั้วต่อไปนะคะ นี่ต้นสนนะคะ ตัวนี้จะเป็นสีเหลืองนะคะ โอรสนะคะ ใหญ่มากนะคะ ดอกคิงไซส์นะคะ เห็นไหมคะ เท่าฝ่ามือ <laughs> โอ้ยสวยมากเลยนะคะ เพื่อนๆ สวยมากนะคะ มุกชอบมากเลยนะคะ ตรงนี้ เห็นไหมคะ <laughs> ดอกนี้สี่ดอกเลยนะคะ เดี๋ยวขอถ่ายถ่ายรูปนิดนึง โอเค one two three นี่นะคะ สวยมากนะคะ หอมด้วย มีความสุขจังนะคะ ชื่นใจ โอ้มีแต่ดอกกุหลาบเต็มเลยนะคะ รอบๆตัวของมีแต่ดอกกุหลาบนะคะ เห็นไหมคะ สวยมากเลย อีกค่ะ
Девушка, а у вас есть мобильный интернет? Ловит хоть?
<laughs>
Я просто хочу одно, ну, найти слово и
ได้
подключено, а меня не пускает.
อืมนี่นะคะ สวยสวยมากๆเลยนะคะ
Я сейчас проверю.
เห็นไหม เอาลงก่อน ดอกใหญ่มากเลยนะคะ เห็นไหมคะ เท่าฝ่ามือเลยนะ ดอกนี้จะเป็นสีข้างนอกเป็นสีชมพูนะคะ ข้างในเป็นสีออกโทนชมพูเข้มนะคะ ไล่ layer ของสีนะคะ ต้นเดียวนี่นะคะ จะมีสองสีเลยก็มีนะคะ เป็นสีม่วงนะคะ นี่นี่ต้นเดียวนะคะ นี่นี่นี่ต้นเดียวเห็นไหมคะ มีสองสีสามสีเลยนะคะ ต้นเดียวสามารถมีสามสีอ่ะ สีส้ม สีแดงพาสเทลนะคะ สีส้มพาสเทล สีม่วงพาสเทลนะคะ โอ้ยดอกกุหลาบมหัศจรรย์นะคะ ต้นเดียวมีสามสีนะคะ เดี๋ยวมุกจะเอาพันธุ์ไปนะคะ กลับเมืองไทยเนาะ เพื่อนๆคนไหนสนใจก็นะคะ สอบถามกันมาได้นะคะ กับพันธุ์ดอกกุหลาบคิงไซส์นะคะ สวยมากเลยมาอีก
Вы русский не понимаете, да?
<laughs>
Do you speak English?
Speak English.
Тоня,
<laughs> สวัสดี
а Раша не, да?
ค่ะ เดี๋ยวอาจูจูเอ่อ
Чуть-чуть, да?
ดา
А live, ну, где живете? Живете?
ไทยไทยแลนด์
А, понятно.
สวัสดีค่ะ
Розочки нравятся, да? А я сейчас их прыскать буду.
รู้สึก
Видите, как гадости сколько.
ว่าจะ
А, вам не видно.
อื
Видите, сюда сейчас покажу.
ม beautiful
Вот. Тля, тля, тля.
นั่นแหละ
И я ее сейчас буду травить. Она же розы ест.
มาดามเอ่อมาดามนะคะ แนะนำนะคะ ว่าอู้ very very beautiful สวยมากเลย นี่นะคะ เขาก็จะบอกเรานะคะว่า เออ ต้นเนี่ยมันมันคือมันเป็นทำไมมันถึงดกนะคะ แบบนี้สวยนะ <laughs> โอ้ยสวยนี่ดอกสีสีชมพูนะสะท้อนแสงนะคะ
А вы, наверное, массаж делаете. Массаж, да? Вот там на парках, понятно.
ได้ ได้
А я когда в Турции была, мне тоже девочка камушками делала.
โอเค
Давно, прикольно.